มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน
สวัสดีค่ะ นางจุฑารัตน์ สุวรรณโน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลเมืองพัทลุง ปฏิบัติการสอนโรงเรียนอนุบาลเมืองพัทลุงเป็นเวลา 10 ปี 8 เดือนแล้วค่ะ
เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
ได้รับรางวัลครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่นนะคะ รางวัลครูดีในดวงใจ และก็รางวัล100,000ครูดีนะคะและที่ประทับใจที่สุดก็คือได้ฝึกซ้อมนักเรียนกลุ่มอ่อนนะคะ เข้าประกวดเล่านิทานคุณธรรมนะคะ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต 1
คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
ก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็จะสำเร็จนะคะ
ความรักมา
ข้อสำคัญก็คือไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ เรียนรู้ชีวิตคิดเชิงบวกนะคะ แล้วก็สร้างคุณประโยชน์เพื่อแทนคุณแผ่นดินค่ะ เป็นภาคภูมิใจนะคะก็คือได้ปฏิบัติหน้าที่เป็นครูผู้สอนนะคะ จนถึงวาระเกษียณอายุราชการนะคะ เป็นเวลา 38 ปี 5 เดือนแล้วก็ 28 วันค่ะ และก็สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดนะคะ ก็คือได้รับเข็มเชิดชูเกียรตินะคะ จาก สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะ สิ่งที่อยากบอกคุณครูและบุคลากรนะคะ ก็ขอให้ยึดมั่นในความรักความสามัคคี ฉันพี่น้องนะคะที่มีอยู่แล้วก็ขอให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อที่จะรวมพลังกันนะคะ ในการพัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพนะคะ แล้วคุณครูและบุคลากรก็จะต้องพัฒนาตนเองให้เจริญก้าวหน้า ในตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะคะ ให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้าง
สิ่งที่คุณครูอยากบอกนะคะ คุณครูเคยเรียนที่นี่นะคะ โรงเรียนวัดควนมะพร้าว ซึ่งเป็นชื่อเดิมของโรงเรียนอนุบาลเมืองพัทลุงนะคะ เคยเรียนชั้นป.5 ป.6 ป.7 นะคะ 3 ปี แล้วก็ได้มา เป็นครูโรงเรียนอนุบาลเมืองพัทลุงอีก 10 ปี 8 เดือนนะคะ ก็ถือว่านักเรียนเนี่ยเป็นทั้งรุ่นน้องแล้วก็ลูกศิษย์ของคุณครูนะคะ ฉะนั้นนะคะ คุณครูรักและห่วงใยนักเรียนทุกคนนะคะขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ พัฒนาตนเองให้เต็มความสามารถนะคะ เต็มตามศักยภาพนะคะ ข้อสำคัญนะคะ ขอให้ทุกคนเป็นเด็กดี ที่น่ารักนะคะ เป็นเด็กดีมีคุณธรรมนะคะ แล้วก็ ตั้งใจเรียนนะคะ ให้ตนเองเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการศึกษา แล้วในอนาคตก็ขอให้ประกอบอาชีพที่ดีที่มั่นคงนะคะ มีโอกาสครูก็จะเข้ามาเยี่ยมเยียนนะคะ แล้วก็จะมาช่วยสอนพิเศษให้ค่ะ
คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์
แล้วว่าโอ้ โอ้ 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 รัก รักโอ้ งาม งามเอ่ยงามเอ่ย ขอเรียงรอยถ้อยคำนำอักษร มาเป็นกลอนมุทิตา คราเกษียณ เมื่อบรรจบกลับวัน อันปากเพียร พลันเกษียณเกษมสุข ทุกเคลื่อนไกล จากเคยรวมฟันฟ้า ทุกคราครบ จากเคยพบผูกพัน มิพันไป จากเคยรวมตั้งทุกข์ ตั้งสุขกาย จากเคยมุ่งมั่นหมาย มิใครครอน มาถึงวันต้องวาง ทางหน้าที่มาถึงเดือนถึงปี ที่ไทยตอน มาถึงการกำหนด บทจร มาถึงตนต้องเกษียณ ราชการ คราเกษียณเวียนปาน การมาถึง คงกำนึงถึงแต่วัน อันสา ขอแต่นตดจดจำมันวันเวลา ที่รวมฟันฟันฟ้า มาเนิ่นนาน กราบขอพร ตาหลวงนวลผู้ทรงฤทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตทั่ว ทุกสถาน บันดาลดลพรใจ ให้ชื่นบาน จุฑารัตน์สุวรรณโนเกษียณสุขเกษมสันสำราญเตินนะแม่เออสำราญเติน ขอให้คุณครูจุฑารัตน์สุวรรณโนเกษียณอย่างเกษมมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง รักนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางจิรพรชูช่อนะคะสอนอนุบาล3นะคะชื่อเล่นชื่อปูปูนะคะ วันที่ 29 นี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการสอนของครูจุฑารัตน์หรือว่าพี่จุ นะคะครูอยู่กับพี่จุมา 10 กว่าปีนะคะมีความรู้สึกว่า พี่จุคือครูที่
เป็นครูที่แท้จริงเสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจนะคะกำลังทรัพย์โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะคะ มีความรู้สึกว่า มันเร็วมาก กับการ ที่จะ พี่จุจะเกษียณมีความรู้สึกว่า มันเร็วมันน่าจะต่อไปอีกสักปีก็ยังมีพลังนะคะ ในโอกาสนี้ก็ ขอให้พี่จุนะคะมีความสุขนะคะมีความเจริญ นะคะมีสุขภาพที่แข็งแรง นะคะ ชีวิตหลังเกษียณขอให้พี่มีแต่ความสุขลดละ เลิก คิดถึงคนอื่น มากมากกว่าตัวเองนะคะให้คิดถึงตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆรักพี่จุนะคะ รักมากๆสวัสดีค่ะ
จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธอ
ก็เนื่องในโอกาสเกษียณอายุของคุณครูจุฑารัตน์ สุวรรณโณในครั้งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเสียดายที่เราต้องขาดบุคลากรที่ดีมีคุณภาพไปอีกหนึ่งคน ในครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับคุณครูจุฑารัตน์เนี่ยมีความรู้สึกว่าคุณครูจุฑารัตน์เนี่ยเป็นคนที่ว่าเจ้าระเบียบเข้มงวด แต่จริงๆแล้วในความเจ้าระเบียบเข้มงวดของคุณครูจุฑารัตน์นั้นทำให้เราได้เป็นคนที่ได้คิดไตร่ตรองรอบคอบได้มากยิ่งขึ้นได้ดียิ่งขึ้น นะคะและก็เนื่องในโอกาสเกษียณอายุปีนี้ก็ ต้องขอให้ คุณครูจุฑารัตน์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
คุณครูจุผู้น่ารักนะคะ ตั้งแต่วันแรกที่ครูอาเข้ามาเห็นครูจุก็คือแกน่ารักมาก แล้วก็เห็นเหมือนกับว่า เป็นบ้านของแกเลย แกทำงานทุกอย่างเหมือนบ้านของแกเลยค่ะ รู้สึกเข้ามาแล้ววันแรกก็คืออบอุ่นมากพอมาเจอครูจุนะคะ ที่ใจดีมีจิตใจอบอ้อมอารีกับเด็กแล้วก็เพื่อนร่วมงานทุกคนค่ะ คือ รักครูจุนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า เจอกันไม่นานแต่ว่าความในใจนะคะซาบซึ้งมาก แล้วก็ไม่มีอะไรจะฝากนะคะ คืออยากให้ครูจุอยู่ในใจของพวกเราตลอดไปนะ
วันเกษียณของคุณครูจุฑารัตน์นะคะ แล้วก็ขออวยพรนะคะ ให้คุณครูจุฑารัตน์มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตเกษียณค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะมีเธออยู่ แค่เธอรู้ในใจเธอ เสียงที่ลง
ถึงเวลาเรือช่างต้องวางพาย
เป็นเสียง
ถึงจุดหมายปลายทาง วันเกษียณ นะครับสำหรับกับผมนายดาวุฒิจังดำนะครับครูแจ็คนะครับขอให้ครูจุมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ แล้วก็ขอให้คุณพระคุ้มครองครูจุไปตลอดนะครับผมครับ
นะคะ วันนี้นะคะอยากจะบอกความในใจของครูจุนะคะ ก็คือครูจุนะคะ เป็นคุณครูที่เป็นแบบอย่างที่ดีนะคะ ของทั้งนักเรียนแล้วก็ของเพื่อนครูนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเกษียณของคุณครูจุนะคะ ก็ขอให้ครูจุนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาค่ะ
แสดงความยินดีกับครูจุก่อนนะคะ ที่ได้เกษียณอายุราชการนะคะ ได้พักทั้งกายทั้งใจนะคะ จากการทำงานหนักตลอดชีวิตที่ผ่านมา ขอให้ครูจุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทอง แล้วก็ขอบคุณคุณครูจุนะคะ ที่คอยให้คำแนะนำต่างๆ
สำหรับความรู้สึกที่อยากจะบอกครูจุนะคะ ขอบคุณที่ครูจุฑารัตน์นะคะ เป็นแบบอย่างที่ดีให้น้องๆ และครูและบุคลากรในโรงเรียนเสมอมานะคะ สุดท้ายนี้การที่ครูจุเกษียณไปนะคะ ก็คือเกษียณแค่ร่างกาย แต่จิตใจความเป็นครูและเป็นแม่พิมพ์ของชาติยังคงหลงเหลืออยู่ที่ครูจุค่ะ แล้วก็ขอให้ครูจุมีความสุขกายสบายใจในวัยเกษียณนะคะ
ใจจริงไม่อยากให้ไปนะคะ แต่มันก็เป็นไปตามวิถีทางราชการ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ครูจุอุทิศตนเพื่อโรงเรียน เพื่อนักเรียน ก็ขอให้ครูจุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่ารักนะคะ ขอบคุณค่ะ
เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการของคุณครูจุฑารัตน์ สุวรรณโน ทรายก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย ช่วยอำนวยอวยพรให้คุณครู จุของเรานะคะ หรือน้าจุของเรา พบเจอแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง มีความสุขในชีวิตเกษียณมากๆค่ะ
จุนี่ถือว่าเป็นผู้ให้ผู้สร้างผู้พัฒนาผู้จุดดวงประทีปทางปัญญาให้กับนักเรียนนะคะ ก็ในโอกาสนี้นะคะ ชีวิตหลังเกษียณก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แล้วก็มีความร่ำรวยมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
ความในใจที่อยากจะบอกครูจุนะคะ ก็คือครูจุเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานและการดำเนินชีวิต แล้วก็ มีความอุ่นใจทุกครั้งเมื่อได้ทำงานร่วมกับครูจุนะคะ
ก็อันดับแรกเลยนะคะ อยากจะบอกว่าคุณครูจุสวยค่ะ หุ่นดีมากค่ะ ก็เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการก็ขอให้คุณครูจุเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้าจุนะคะ หรือว่าครูจุนะคะ ในวันที่ครูจุกำลังจะใกล้เกษียณนะคะ ก็ขอให้คุณครูจุนะคะ เกษียณอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ขอให้ครูจุสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ มีงานมีการอะไรก็บอกมาได้นะคะ มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขอให้ครูจู มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ร่าเริง เหมือนที่พี่จุเป็นของพี่จุอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ในวันที่ พี่จุเกษียณนะครับ ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรง และ มีความสุขตลอดไปครับ
ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ ในเวลา ที่เราอยู่ ตรง
พวกเรา ห้องป.2 ขอให้ครูจุมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงหนูรักครู
นี้จะเลือนหายไป ฉัน
พวกเราห้องป.3 ขอให้ครูจุ มีความสุขมากๆค่ะ
กลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน
ขอให้ครูจุมีแต่ความสุขในวันเกษียณอายุค่ะ
หมุนไป แต่ว่าฉันยังอยู่ตรงนี้ และจะคิดถึงเธอเสมอ
คือวันนี้หนูจะมาบอกความในใจ แทนเพื่อนทั้งห้องนะคะ คือ หนูอยากจะบอกกับครูจุว่าพวกหนูรักครูจุนะคะครูจุเป็นคุณครูที่สอนพวกหนูมาตั้งแต่ป.1 ครูจุ รักครูจุนะคะ
วันนี้จะมาบอกความในใจให้ครูจุค่ะ ขอขอบคุณครูจุ ที่คอยสอนพวกเรา ถ้าไม่มีครูจุคอยสอนคอยตักเตือน พวกเราก็คงจะไม่มีวันนี้ค่ะ หนูขออวยพรให้ครูจุมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ไข้อายุยืนนาน และคิดอะไรให้สมปรารถนาค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู
จะได้เจอ ได้พบ กันใหม่ ต่อจากนี้ควรทำอย่างไร ในวันหนึ่ง ก็ต้องจากเธอก็รู้ว่าคงทำใจได้ยาก ในเวลา ที่เราอยู่ตรงนี้ก่อน ดวงตะวันจะลาลับไปก่อนไฟ ดวงนี้จะเลือนหายไป ฉันจะมีเธออยู่ ให้เธอรู้ในใจตลอดก่อนเสียงที่ลมได้พาพัดไปกลับกลายเป็นเสียงแห่งความเงียบงัน ให้ฉันและเธอได้เก็บ ความรักที่เรายังมี ต่อกัน